สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้กับวิว Blox Fruits นะแล้ววันนี้เราก็มาเล่นเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่ากันนะ นี่แล้ววันนี้นี่ นี่เรามีคลาสนะนี่ นี่เรามี class cyborg นะสุดเท่นะนี่เป็นไง อาจจะงงนะทุกคนอาจจะงงว่าพี่หามาจากไหนนะนี่พี่ไปซื้อที่ Fz Shop มานะนี่ซื้อมาปุ๊บเราก็เล่นได้เลยนะ นี่เดี๋ยวเราจะมีชุดเกราะเอเลี่ยนนะกับ laser cannon นะดูซิมันจะโหดแค่ไหนกันเชียวนะ เอ skip ได้ไหม skip ได้ไหมโอเค skip ไม่ได้เนี่ยเรามาเล่นกันดูนะว่าจะโหดแค่ไหนกันเชียวนะ นี่เดี๋ยวเราสร้างห้องก่อนนี่ไปกับเพื่อนไหมไปกับเพื่อนได้ไหมอ้าวไม่ทันนะ นี่เราสร้างห้องเลยเผื่อมีคนมาจอยด้วยนะ นี่เราเป็นตัวสุดโหดนะแบบตอรอรอรอนะเป็นแบบตอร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 อนะนี่ มันก็ไปโซโล่อ่ะมันก็ไปโซโล่อ่ะ ไหนปืนอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ชุดเกราะเอเลี่ยนทุกคนนี่ชุดเกราะเอเลี่ยนตอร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 อ อุ้ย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  ตอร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 อไม่ช่วยเราไม่ช่วยเพื่อนเรายิงโอ้ยตอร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 อ โอ้ยโคตรเท่นะโคตรเท่นะ นี่ไปฉับสับต้นไม้ช่วยเพื่อนก่อนนะ ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นทั้งนี้นะ เงิน เก็บเหล็กมาก่อนนะเก็บเหล็กมาก่อนนะ เจ้าหมาป่า ฮะ อ๋อแคมไฟนะเพื่อนเราขยายแคมไฟนะตอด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 นะตอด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 นะ เดี๋ยวเรายิงได้นัดเดียว เอ้นี่สับเลยสับเลยเจอพี่สับเลยนะ อือตอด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 นะ ไอ้ตอดอดอดอเข้าให้นี่นี่ตอดอดอดอเข้าให้นี่กลายเป็นอาหารให้พี่ซะ โคตรเท่นะโคตรเท่นะแม่งตอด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 โคตร cyberpunk เลยนะ คลาสนี่สุดเท่นะ น้องๆมีคลาสไหนแนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้นะ พี่ไปเอาออกไปย่างไฟก่อนนะ นี่ แล้วเราจะออกล่าพร้อมกับปืนตอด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 นะ เราไม่กลัวอะไรแล้วนะตอนนี้นะเรามีปืนตอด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 นะ นี่อันนี้ที่ซ่อนเด็กคนแรกหรือเปล่านะ ใช่ไหมนะหรือเปล่านะนี่ไงนี่ไงได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ ตอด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 นะโอ้ยโอ้ยเราฟาร์มเพลินเลยนะนี่เราฟาร์มเพลินเลยนะเนี่ย ยิงยิงยิงฟรีนะตอนนี้ยิงฟรีสปอร์ตนะ ยิงฟรีสปอร์ตนะ ตอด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 นะตอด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 อปืนเราโคตรโหดนะ นี่นี่ตอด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 อตอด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 นะ มีมีปืนมี recharge ด้วยนะมีแบบร้องด้วยนะแบบร้อนเกินไปนะนี่เจอปืนเราตอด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 เข้าไปนะนิ่งเลยนะ รู้สึกเราต้องจัดการหมาป่าให้ครบนะถึงจะไอ้นี่ได้นะ นี่ยิงไปก่อนเลยนี่เรายินเสียงเด็กร้องไห้ขนาดเด็กร้องไห้ยังต้องหยุดนะ ไหนตัวไหน หมดหรือยัง ตัวนี้ตัวนี้เราใช้ขวานสู้เลยนะ สึกเลือดมันเหลือนิดเดียวนะนี่ในสุดเราก็ได้กุญแจมาแล้วนะ นี่ไขเลยนะเก็บของกันเก็บของกัน นี่ยังไง อ๋อนี่ merchant มานั่นเรามีคนมาขายของนะ อีทูเป็นดอนนี่เป็นไงช่วยเด็กคนแรกเป็นไงหลังจากเรามีตอดดอดดอดนะ แล้วก็ช่วยเด็กได้อย่างง่ายดายนะนี่ตอดดอดดอโคตรเท่นะ โคตรมันเลยพอพี่มีคาร์ดแล้วพี่รู้สึกมันมากเลยนะ มีอะไรไหมมีอะไรอีกไหมในห้องนี้หมดหรือยัง หมดแล้วนะในห้องนี้หมดแล้วนะ โคตรมันนะพี่บอกเลยนะ ได้ทั้งวันนะมีปืนตอดดอดดอดเนี่ยนะ <laughs> ไปไปไปกลับกลับแคมป์ไฟเพื่อนงงเอ้ยได้เด็กมาจากไหนน้องนี่เพื่อนงงเลย เอ้ยเพื่อนยังอยู่นะตอนนี้แต่เราช่วยเด็กมาแล้วนะตอนนี้นะ โอเค เด็กน้อยเอ๋ยนี่ เราหาเด็กได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะรู้สึก merchant จะมา merchant อยู่ไหนนี่ไง ต้องการเท้ากระต่ายนะ ไปหาเท้ากระต่ายกัน นี่ ตอดดอดดอดดนะนี่มีไหมไม่มีไม่ได้นะ อยู่ไหนอยู่ไหนกระต่าย นี่ไม่ได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเพื่อนมาตัดไม้อยู่ตรงนี้นะ ต้องเฉาะเฉาะเอาเท้ากระต่ายนี่ไงได้แล้ว bunny foot นี่เอาให้เจ้า merchant กันนะเขาเรียกของนะ เขาเรียก merchant ไหมตัวนี้เขาเรียก merchant กันไหมนะ อุ้ยเอาอะไรดีเอา good axe นะนี่ขวานสุดเท่นะตอนนี้เรามี good axe เป็นที่เรียบร้อยนะ ต้องการ wolf pet นี่เรามีอยู่เรามีอยู่เมื่อกี้นี่ไง เอาเป็นอะไรดีเอาเป็นปืนดีกว่านะ นี่รีวอเวอร์นะนี่มีหกอันนะ ต้องการ alpha wolf alpha wolf หาจากไหนรู้สึกจะเป็นหมาป่าตัวใหญ่ๆนะ ฟังทางนี้ ใครที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงโหดๆใน map Grow a Garden เกมพาร์ทโหดๆต้องร้าน Fz Shop รับจบเรื่อง Roblox ร้านนี้มีทั้งสัตว์เลี้ยงในเกม Grow a Garden ตัวละครไก่ map เก้าสิบเก้า คืนในป่า และรับกด game pass rate หก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน พร้อมทั้งเปิดบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox ใครสนใจสแกน คิว อาร์ Code นี้หรือคลิกลิงก์ใน description ได้เลย map ใหญ่ขึ้นแล้วนะ เราจะไปช่วยเด็กอีกคนนึงนะ โซโล่ได้เลยนะ พอเรามีปืนตอดดอดดอแล้วมันยิง splash damage นะ นี่เอามาให้จ้า เพื่อเราเอามาให้จ้า หาเด็กก่อนหาเด็กเฮ้ยเด็กทางนี้มั้ง ชื่อชื่ออีหยังชื่อไว้เต้าชื่อชื่อตรงไหล โอเคตรงนี้หกร้อยเมตรนะ ตรงไปเรื่อยๆนะ เราเป็น solo player นะเราเป็น solo player นะมีบ้านต้นไม้เหรอ ไม่เคยเห็นขอขึ้นไปดูหน่อย อุ้ยเท่จังเลยอ่ะ เห็นมีเนื้อเรื่องด้วยนี่ นี่ กวางกำลังเฝ้าดูฉันเท่านั้นนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนจะมีโรงพยาบาลนะ โหเรานี่โคตรโหดเลยนะโคตรโหดโคตรตึงเลยนะอุ้ย เก็บมานะเก็บมานะ ไม่เปิดได้เหรอ เค้กกินเลยนะเค้กเรากินเลยนะอุ้ยได้มาเพิ่มด้วยนะเนี่ย กระสุนลูกซองนี่เราเก็บไอ้กระสุนไรเฟิลเราเก็บนะเราต้องใช้นะ หิ่งห้อย มีบางสิ่งชั่วร้ายกำลังมา หิ่งห้อยเติบโตขึ้นบนเลเวลหนึ่งโอเค แค่ที่ช่วยเด็กอันที่สองแม่นี้ใช่ไหม ใช่ไหมนะ ใช่ด้วยใช่ด้วยใช่ด้วย วิธีสังเกตก็คือนี่นะเจ้า หมาป่าที่มันมีปลอกคอนะ เราล่อมันก่อนนะเราล่อมันก่อนนะ ยิงเลยนี่โดนทุกตัวนะนี่ splash damage นะ นี่นะนี่แล้วก็ใช้อันนี้ยิงไปนะชุดแพทย์เราเก็บไว้นะเก็บไม่ได้นะนี่นี่ นี่ นี่ เฮ้ยเฮ้ยนี่เลยนี่เลยอย่าซ่ากับพี่น้องอย่าซ่ากับพี่น้อง นี่โอ้โห ปืน overheat นิดหน่อยนะแต่สุดโหดแน่นอนนะ หนังป่า Alpha Wolf อุ้ยนี่ของดีนะ นี่เปิดไปที่เรียบร้อยไปช่วยเด็กหนึ่งคนนะเก็บของก่อนเก็บของก่อน ถ้ารู้อย่างนี้ มีค่าสุดโหดอย่างนี้พี่เล่นตั้งนานแล้วนะผ้าพันแผลเปิดไปเลยนะ เด็กน้อยสวัสดีครับ ไม่ต้องร้องฉันมาช่วยนายแล้ว รักเด็กใส่ถุงเลยนะ เฮ้ย นี่นี่อะไรอะไรน้องอะไรน้องโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว นี่นี่ไงเป็นไงเป็นไงเป็นไง ยิงทีตายหมดเลยนะ อืมนี่โอ้โหเสร็จพี่หมดอ่ะพี่บอกเลยเสร็จพี่หมดอ่ะเอาไปเลย อัลฟาวูฟนะอัลฟาวูฟนะ กินกันแล้วกินกันเนื้อเราเอามานะ นี่ตอนนี้จะได้วันเพิ่มอีกสี่วันนะ อุ้ยคุณกำลังจะถูกโจมตีในคืนนี้อ่ะแย่แล้วทุกคนแย่แล้วตอนนี้ แย่แล้วนะ เราจะรอดไม่รอดก็อยู่ที่คืนนี้นะ ทิ้งทิ้งดอกให้เพื่อนก่อนเราดอกให้เพื่อนก่อน นี่นี่เอาไปเพื่อนเอาไปเพื่อนเอาไปเอาผ้าพันแผลไป สเต็กประโยชน์ต้องการประโยชน์ต้องการเราต้องวิ่งยิงนะ กลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้ามาที่แคมป์ไฟของคุณ แย่แล้วมาแล้วมันมาแล้วนะ อือ โอ้ยมีกวางอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ไหนไหนไหนเจ้ากลุ่มลึกลับอยู่ไหน เรียกกวางเฮ้ยตกใจตกใจเลย ยี่ยี่ยี่ยังชื่อไว้เต้านะปืนไรเฟิลนะยิงเลยนะโอ้ยโอ้ย reload อะไรตอนนี้แหละ นี่นะเรา damage นั่นเพื่อน damage นะเพื่อน damage นะ เพื่อนถือไฟอะไร ไม่ใช่ นี่นิ่งเลยนะนิ่งเลยนะ เว้ย ยัมนีแห่งป่าอะไรเนี่ย เพื่อน support เราด้วยนะ ขอบคุณครับเพื่อน นี่ยิงเลยนะยิงเลยนะเดี๋ยวเรารอยิงหนึ่งนัดนะ นี่จุกนิ่งไปเลยดิ รอเล่นครับรอเล่นครับ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชุดแพทย์ ชุดแพทย์ฮิวเฮ้ยเกือบตายนะ เดี๋ยวเราต้องเก็บเพื่อนเข้ากระสอบนะเดี๋ยวเราจะเก็บเพื่อนเข้ากระสอบแล้วเราไปชุบเพื่อนที่บ้านนะ ไป เร็ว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 โอ้โหอะไรวะเนี่ย อือ อือ solo player solo player ตอนนี้เป็น solo player ตอนนี้เป็น solo player ชิปหายแล้วนกยูงนกฮูกอะไรมาเต็มไปหมดเลยเนี่ยแย่แล้วเราแย่แล้วตอนนี้ แย่แล้วตอนนี้เราไม่ใช่ solo player แล้ว อือปืนหมดนะปืนหมดนะลูกปืนเราหมดนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย แย่แล้วเราแย่แล้วตอนนี้ เราแย่แล้วนะเราแย่แล้วนะ ขอผ้าพันแผลสักหน่อยขอผ้าพันแผลสักหน่อยนะ กลับบ้านเร็วเว้ยเจ้านกฮูกยังจะมาแล้ว เกือบไปนะเกือบไปนะเกือบไปนะ หนีหนีหนีเพื่อนหนีมาหนีมาหนีมาโอเค เราต้องชุบชีวิตเพื่อนนะเรามีกระสอบเรามีผ้าพันแผลนะ โอเค กลับมาแล้วเย้ เดี๋ยวยิงมาจากระยะไกลนะ เค้กขอกินเค้กหน่อย เลเซอร์นะตอดดอดดอดดอดนะตอดดอดดอดดอนะ นี่เป็นไงตอดดอดดอดดอนะตอดดอดดอดนะ เราต้องจัดการไอ้หน่วยยิงไกลก่อนนะมันน่ารำคาญเจ้าหน่วยยิงไกลนะ นี่นี่ ไม่ใช่ไรผายไม่ใช่ไรผายปืนไรเฟิลยิงมัน โอเคฮะ นี่โหลากหัวคมๆนะเรานะโคตรโหดนะ แย่แล้วบ้านโดนบุกชิบหายแล้วคืนนี้บ้านโดนบุกนะต้องรีบกลับนะ